ถ้าพูดถึงผลประกอบการล่าสุดของ Novo Nordisk นะครับ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเหมือนกับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเลยครับ มีทั้งจุดพีค จุดที่น่าขบคิด แล้วก็การปรับทัพครั้งสำคัญ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เบื้องหลังยาที่ขายดีเป็นเทน้ำเททาพวกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ เอาละครับ เปิดมาด้วยตัวเลขที่ต้องบอกว่า โอ้โห บวก 41%นี่คืออะไร นี่คือการเติบโตของยอดขายในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลภาวะโรคอ้วน คือมันพุ่งแบบทะลุเพดานไปเลย แล้วตัวเลขนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ แน่นอนครับว่าตัวเลข 41%เมื่อกี้ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ ภาพที่บอกว่าบริษัทนี้กำลังเติบโตแบบหยุดไม่อยู่จริง ๆ พอเรามาซูมเอาดูภาพรวม 9 เดือนแรกของปี 2025 นะครับ โอ้โห ภาพมันชัดมาก ยอดขายสุทธิเนี่ยโตขึ้น 15%กำไรจากการดำเนินงานก็บวกไปอีก 10%นี่คือตัวเลขที่คำนวณแบบตัดผลกระทบเรื่องค่าเงินออกไปแล้วนะ ก็คือโตจากเนื้อแท้ของธุรกิจเลย แข็งแกร่งมากๆครับ แล้วคำถามคือการเติบโตมหาศาลทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันแน่ คำตอบหลักๆ เลยนะ ก็คือปรากฏการณ์ของยารักษาภาวะโรคอ้วน ที่ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่น เป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จหลักของบริษัทไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูให้ชัดๆ กันเลยว่าเครื่องยนต์ตัวไหนที่ขับเคลื่อนการเติบโตนี้ นี่เลยครับ ชัดเจนมาก เกือบ 60%มาจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลภาวะโรคอ้วนหรือ obesity care ใช่ครับ เกินครึ่ง ในขณะที่ธุรกิจดั้งเดิมอย่างยาเบาหวานที่เคยเป็นพระเอกมาตลอด ตอนนี้สัดส่วนการเติบโตอยู่ที่ 37%เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าเกมมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่บริษัทตั้งใจวางไว้เลยคำพูดของคุณไมค์โดสตาดาที่เป็น CEO เนี่ยตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกประมาณว่า ตอนนี้เราปรับโฟกัสใหม่แล้ว เพื่อที่จะสร้างทางเลือกการรักษาใหม่ๆ ที่จะช่วยคนได้อีกเป็นล้านๆคน โดยเฉพาะในกลุ่มโรคอ้วน โอ้โห ทิศทางชัดเจนสุดๆ ครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแต่ด้านสวยหรูอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าเราลองพลิกดูรายละเอียดลึกๆ หรือที่เขาเรียกว่าอ่านตัวหนังสือตัวเล็กๆ เนี่ย เราจะเจอกับความท้าทายที่น่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ดูเผินๆนะกำไรที่รายงานออกมาโตแค่ 5%เอ๊ะ ทำไมโตน้อยจัง แต่พอไปดูไส้ในจริงๆ กำไรจากธุรกิจหลักโตถึง 15%อ้าว แล้วตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้ได้ยังไง คำตอบก็คือ มันมีค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนใหญ่ประมาณ 9,000 ล้านโครนเดนมาร์กที่มาจากการปรับโครงสร้างองค์กร ซึ่งมันก็แปลว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจหลักเนี่ยแข็งแกร่งกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ แต่การที่มีค่าใช้จ่ายก้อนนี้โผล่มา มันก็บอกใบ้อะไรบางอย่างกับเราเหมือนกัน และนี่คืออีกหนึ่งความจริงที่ซ่อนอยู่ครับ ในขณะที่ธุรกิจใหม่กำลังวิ่งฉิวเลยนะ ตลาดเก่าๆ ตลาดเดิมอย่างยาเบาหวานกลับกำลังเจอศึกหนัก ส่วนแบ่งตลาดทั่วโลกเนี่ยลดลงนะครับ จากประมาณ 33.8%ในปีก่อน เหลือ 31.6%ในปีนี้ นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่าจะประมาทธุรกิจเดิมไม่ได้เด็ดขาด และเพื่อสะท้อนความท้าทายพวกนี้แหละครับ บริษัทถึงกับต้องปรับลดการคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีลง ให้เหตุผลตรงๆเลยว่า ความคาดหวังการเติบโตของยาในกลุ่ม GLP-1 มันลดลง นี่คือการยอมรับจากบริษัทเองเลยครับว่า การแข่งขันในตลาดมันเริ่มส่งผลกระทบจริง ๆ แล้ว แล้ว Novo Nordisk ทำยังไงล่ะ เมื่อเจอกับความท้าทายแบบนี้ เขาไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ แต่กำลังเดินเครื่องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั่วทั้งองค์กรเลย เพื่อเตรียมรับมือกับอนาคต แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ก็ขนาดที่มีการปรับลดตำแหน่งงานทั่วโลกไปเกือบ 9,000 ตำแหน่งครับ ฟังไม่ผิดครับ 9,000 ตำแหน่ง นี่ไม่ใช่แค่การปรับเล็กๆ น้อยๆแล้วนะ แต่มันคือการผ่าตัดใหญ่ยกเครื่องโครงสร้างบริษัทกันเลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัย เอ้า ก็ยอดขายกำลังดีไม่ใช่หรอ ทำไมต้องมาปรับโครงสร้างกันตอนนี้ เหตุผลเบื้องหลังมันเป็นเรื่องกลยุทธ์ล้วนๆครับ 1. คือทำให้องค์กรมันเรียบง่ายขึ้น ไม่ซับซ้อน 2. คือพอองค์กรมันเล็กลง การตัดสินใจต่างๆ มันก็จะเร็วขึ้น และ 3. ซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือเอาเงินที่ประหยัดได้จากตรงนี้แหละ ไปทุ่มลงทุนต่อเพื่อสร้างการเติบโตในอนาคต เป็นการตัดไขมันเพื่อไปสร้างกล้ามเนื้อนั่นเอง แล้วไอ้การลงทุนเพื่ออนาคตที่ว่าเนี่ย มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ ทั้งการทุ่มเงินซื้อกิจการ แล้วก็การอัดฉีดงบวิจัยและพัฒนาแบบเต็มที่ เพื่อสร้างคลื่นลูกใหม่ของการเติบโตให้ได้ ถ้าดูไทม์ไลน์ล่าสุดนะ จะเห็นเลยว่าเขาเคลื่อนไหวกันเร็วมาก ดูสิครับ เดือนสิงหาเพิ่งได้อนุมัติให้ใช้ Wegovy กับโรคไขมันพอกตับ พอเดือนตุลาประกาศซื้อบริษัท Akero Therapeutics เพื่อขยายพอร์ตยาโรคตับอีก ยังไม่ทันไร เดือนพฤศจิกาเปิดตัวโครงการวิจัยเฟส 3 ของยาลดน้ำหนักตัวใหม่ คือแบบเดินเกมเร็วมาก มันคือกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากค่ะว่า เขาไม่ได้จะฝากความหวังไว้กับยาแค่ตัว 2 ตัว แต่กำลังสร้างท่อส่งยาหรือ pipeline สำหรับอนาคต ทั้งการไปซื้อบริษัทอย่าง Akero มาเสริมทัพเรื่องโรคตับ ซื้อ Omeros มาเพื่อบุกตลาดโรคเลือดและไตที่หายาก แล้วก็ยังไม่หยุดพัฒนายาลดน้ำหนักรุ่นใหม่ๆ ของตัวเองด้วย คือบุกทุกทางจริง ๆ ภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ Novo Nordisk กำลังเหมือนกับสร้างเครื่องยนต์ใหม่ ในขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ด้วยความเร็วสูงสุด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยนะครับ มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อว่า การเดิมพันที่กล้าหาญขนาดนี้ มันจะเพียงพอหรือเปล่า ที่จะทำให้พวกเขายังคงนำหน้าคู่แข่ง และเป็นผู้กำหนดเกมในทศวรรษหน้าต่อไปได้ น่าติดตามมากครับ